รู้จักยายโกะไหม
ส้มโอปราจีน
ไม่รู้จักใครหรอกค่ะเพราะหนูไม่ใช่คนที่นี่
เออเออ
ส้มโอปราจีนกลับแล้ว
ได้ใช่ไหม ได้ได้ ได้ใช่ไหม ไปมีคนสั่งขายได้ได้
หาทำส้มโอมาขายนะคะ อันนี้ขนม
เอาฟรีก็ได้
ขนมโบราณ
ขอบคุณนะคะ
พรุ่งนี้มาอีกเปล่า
เออ
มามามา
เออเออมา มานะ อัน อันนี้เลย อันนี้ขนมโบราณนะคะ ของคนบางขันหมากนะคะ เป็นชาวรามัญนะคะ ชาวรามัญ ก็มาขายที่ปากซอยที่พี่พิมพ์เย็บผ้าอยู่นะคะ พามาดูนะ ตรงนี้ก็มีปลาเค็มค่ะ
คือน้ำมันหยด
เริ่มตั้งร้าน
น้ำมัน
เออ น้ำมันหยด ตรงนั้นนั่นแหละ นั่งได้
น้ำมันหยด
อันนี้อะไรงาคั่วเหรอ?
งาคั่วกระจับน้ำเชื่อม
งาคั่วอย่างละยี่สิบ
เอ้ยแจ๋วแจ๋ว
ใช่ไหม
กระจับ
อะไร อ๋อ กระจับน้ำเชื่อม กระจับน้ำเชื่อมห่อเองนะคะ
กระจับน้ำเชื่อมมา ทำเองนะคะ
ของคนมอญ มอญคือรามัญนะคะ
เอ้ย มอนมาที่นี่ค่ะ
เขาเรียกรามัญ ตำบลบางขันหมากนะ ตำบลเดียวกับพี่พิมพ์ค่ะ ก็จะมีชุมชนรามัญ อยู่ในตำบลนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตำบลบางขันหมากค่ะ เขาทำน้ำเชื่อมอย่างดีเลยนะคะ
อืม
ชุดละสี่สิบไม่แพงค่ะ ข้าวเหนียวห่อ อันนี้ขนมกวน
ค่ะ
ขนมอะไร
กะละแมค่ะ
กะละแม
อ่า
เขาเรียกขนมกวนไม่ใช่เหรอ?
ขนมกวนค่ะขนมกวน
กวนก็จะใส่บาตรกันตอนไหนนะ สารท
อ่าสงกรานต์สงกรานต์
สารท สารทก่อน สารทจะมีขนมกวน แต่เขาก็จะกวนมาขายตลอดค่ะ คน คนต้องการกินก็จะ จะ จะมี อันนี้จะมีถั่ว มีถั่วด้วย ใส่งาคั่วค่ะ คั่วเตาถ่านใช่ไหมล่ะ
เตาฟืนค่ะ
เตาฟืน เตาฟืน เตาถ่านจะหอม
เตาฟืน ถุงละยี่สิบ
จะหอม อันนี้อะไร ตะกร้าตังเหรอ <chuckles>
อืมตะกร้า
ถุงชุด ถุงละยี่สิบ เขาคั่วมาขาย ไม่ต้องไปคั่วเองเขาห่อด้วย อยู่ด้านหลังบ้านวิชาเยนนะคะ กำลังซ่อมแซมอยู่ค่ะ ซ่อมแซมนะคะ บ้านวิชาเยนค่ะ บ้านหนอง
ไลฟ์สดเหรอ
อุ๊ย <chuckles> จ้า <chuckles> ไม่แวะที่ร้านเลยนะ อ้าวจอด
เออ
จอดตรงไหน <giggles> จอดตรงไหน หลบก่อน หลบก่อน <chuckles> เอาของลงเหรอ? อันนี้เป็นอาหารทะเลหัวมุมค่ะ บ้านวิชาเยน จะมีรถบ้านหมี่จอดอยู่นะคะ ก็ค้าขายกันไปค่ะ ตลาดก็ยังไม่มีคนเดินนะยามสายนะคะทุกท่าน อ๋อ มาของร้านอาหารแห้งของทะเลนะคะ ตี๋มาจอดแล้วก็ตกใจค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นซอยผ้าค่ะ ซอยผ้าเมื่อก่อนรุ่งเรืองมากเลยนะคะ ซอยผ้า อันนี้ของฝากค่ะ ต้นฟักนะคะ สมพร ตรงนี้จะเป็นซอยผ้าเข้าไปนะ สมัยพี่พิมพ์เด็กๆเนี่ย โอ้โฮ รุ่งเรือง ก็ไม่มีตลาดที่ไหนค่ะ ก็มีตลาดผ้าที่เนี่ยค่ะ ตลาดบนเมืองนี่ค่ะ ที่จะรุ่งเรืองนะคะ นี่กำแพง กำแพงนะคะนี่ ก็ได้อาศัยมาจอดรถตรงเลียบกำแพง กำแพงบ้านวิชาเยนก็กำลังซ่อมแซมปรับปรุงกันนะคะ คนขยันจะมีฝีมือคนบ้านมอญนะคะ รามัญ เขาจะมีฝีมือกวนขนมทำขนม บ้านวิชาเยนนะคะ น้องเสื้อแดงเขาจะเป็นใบ้นะคะ เขาก็จะมาเดินตามตลาด แต่ว่าเขาก็ไม่ได้รบกวนใคร เขาจะส่งเสียง มันก็จะส่งเสียงเนี่ยของฝาก อันนี้จะเป็นตลาดเก่านะคะ ที่ว่า สุดซอยนี่ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้เขาจะขายข้าวแกงนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาหยุด เขาหยุดค่ะ ก็จะมีร้านเล็กๆน้อยๆอะ เปิดขายวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหานะคะ ก็จะเป็นร้านตรงหัวมุมค่ะ ก็จะมีรถผ่านนะคะ ถนน ถนนบ้านหลวงอุปคุตด้านหลังบ้านวิชาเยนก็จะมีรถผ่าน ก็ยังพอได้ขายกันไปค่ะ พี่พิมพ์ก็ขอลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน งานรถไฟ ไหนไม่แวะเลย คนสวย
มาซื้อของรีบได้รีบกลับ
คนสวยรีบกลับ ไม่มาแวะร้านเลย พี่พิมพ์ลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ส่งกำลังใจกันค่ะ